สวัสดีครับเพื่อนๆชาว pramool69 นะครับ ที่ผมเพิ่งชนะการประมูลมานะครับ ของเพิ่งส่งมาถึงสามวันถึงนะครับ เร็วมากๆนะครับ เป็น บี บี นะครับ เก้าพันสามร้อย นะครับ เดี๋ยวจะแกะของให้ดูนะครับ ของใหม่ครับมือหนึ่งครับ สวยมากๆครับ น่าใช้มากนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ข้างในกล่องนะครับ ครบนะครับ เหมือนเครื่องใหม่เลยนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ และส่วนนี้คือตัวเครื่อง อยากแนะนำเพื่อนๆมาเล่นเว็บนี้เยอะๆนะครับ เว็บนี้เขาให้จริงครับ ขอบคุณมากครับ pramool69 ครับ